สวัสดีครับพี่อ้อย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีนะครับคนดูทุกคน วันนี้อยู่กับร้านพี่อ้อย Coffee Cha Cafe นะครับ ใครอยู่ที่ไหนจังหวัดอะไร คอมเมนต์ทักทายพวกเรามาได้นะครับ ร้าน Coffee Cha Cafe บรรยากาศเป็นกันเองกันเองอย่างนี้เลย เดี๋ยววันนี้เรามาดูนะครับว่าพี่อ้อยจะได้เมนูอะไรบ้าง จากออเดอร์ลูกค้า วันนี้บรรยากาศดีนะครับ แจ่มใสท้องฟ้า สวัสดีผู้ติดตามทั้งในไทยแล้วก็ต่างประเทศด้วยนะครับ อันนี้เป็นออเดอร์จัดส่งหรือลูกค้ามารับครับพี่อ้อย
ลูกค้ามารับจ้า
ลูกค้ามารับเอง
เดี๋ยวลูกค้ากลับมารับ ออเดอร์ใหญ่ประทับใจมากนะคะ
ออเดอร์ใหญ่ประทับใจ มาให้พี่อ้อยตื่นเต้นตลอดเวลาเลยนะครับ
พอได้ยินแล้วหูแบบหูผึ่งเลยนะคะ
<laughs> ได้ยินแล้วตื่นตัวเลยใช่ไหม
ได้ยินแล้วตื่นเลย
เหมือนจะทำแบบเร่งมือเลยนะครับ ลูกค้าบอกว่าเดี๋ยวลูกค้าจะมารอรับที่ร้านเลย นั่นไงลูกค้ามาแล้ว ลูกค้าสามารถมาได้นะครับ ร้านพี่อ้อยนั่งอยู่บริเวณในร้านก็ได้ แต่ถ้าด้านนอกแดดอย่างนี้ก็ขึ้นมาด้านบนได้นะครับ มีร่มให้บริการด้วยนะครับขอบคุณออเดอร์ทุกแก้วตลอดทั้งวันเลยนะครับ ว่าถ้าไม่มีลูกค้าก็ไม่มีพี่อ้อยในวันนี้นะครับ <laughs> ขอบคุณลูกค้าด้วย
ตากล้องพูดดีนะวันนี้ <laughs> ตากล้องพูดดีมากเลย
<laughs> แล้วก็ขอบคุณคนดูด้วยนะครับ ชื่นชอบในร้านพี่อ้อย อยู่เป็นเพื่อนคลายเหงากันอย่างนี้เรื่อยๆเนาะทุกคน ดูบรรยากาศพี่อ้อยขายจริงนะครับชงจริง เมื่อวานมีคอมเมนต์สอบถามเข้ามาเกี่ยวกับครีมชีสนะครับ ใต้คลิปสูตรครีมชีสผมอ่านแล้วผมก็เออดีนะครับ ถามว่าเราสามารถนำครีมชีสไปทำเมนูครีมชีสพายุทุเรียน ผมก็เออน่าได้นะครับ ลองลองทำดูนะ คิดภาพแล้วก็น่าจะสนุกตามเลยนะครับ สามารถ adapt ได้พัฒนาสูตรเป็นของตัวเองได้ยิ่งดีใหญ่เลยนะครับครีมชีสเขาก็จะให้ความเค็มนัวๆนะครับ หอมๆชีสโหอันนี้อะไรอะพี่อ้อย
โกโก้ค่ะ
โกโก้
หวานปกติสองหวานน้อยหนึ่ง
ครับ นึกว่าช็อกโกแลต
ไม่ไม่
ช็อกโกแลตพี่อ้อยมาเติมหรือยังครับ
มาแล้วค่ะ มาแล้วสั่งมาได้เลยนะจ๊ะ
อ๋อ ช็อกโกแลตมาแล้วนะครับ ช่วงที่ผ่านมาช็อกโกแลตพี่อ้อยขาดตลาดนะครับ
ไม่ใช่ขาดตลาดค่ะ ขาดสั่งนี่แหละค่ะ
สั่งเลย
<laughs> อย่าไปโทษตลาดค่ะเขาย่อยขาดสั่งเองนี่แหละ
แล้ว ลืมสั่งว่างั้นเถอะ
ลืมดูลืมดูของ
ครับ ลูกค้าชอบเนาะเป็นอีกทางเลือกนะครับถ้าใคร อยากเปลี่ยน feel ลองกินช็อกโกแลตก็ได้ แนะนำเลย อร่อยเหมือนกันนะครับ นี่อันนี้พี่อ้อย ต่อกันเลยกับโกโก้สามแก้ว โกโก้นี้ก็เป็นทีเด็ด ไม่เคยมีคลิปไหนนะครับที่ไม่มีโกโก้
ชาเขียวชาไทยโกโก้ชาเขียวชาไทย
<laughs> ชาเขียวชาไทย แก้วนี้พี่อ้อยทำ หวานมันนะครับ
หวานน้อยค่ะ
เอาหวานน้อย อ่านหนังสือผิดด้าน <laughs> เป็นหวานมัน
คือตากล้องตอนนี้เปลี่ยนออเดอร์ เปลี่ยนออเดอร์ร้านไปหมดแล้วนะคะ ตอนนี้ ถ้าตากล้องทำงานกับเพื่อนนี่ห้ามสั่งน้ำกับตากล้อง
ได้ไม่ตรงสักแก้วใช่ไหมถ้าฝากสั่งน้ำกับผม
สั่งหวานน้อยได้หวานมาก สั่งไม่หวานได้หวาน หวานจับใจเลยนะคะ
อันนี้เป็น สูตรจากทางร้านเลยนะครับพี่อ้อยไม่ได้เขียนกำกับไว้ นี่ไงทุกคนรายการออเดอร์พี่อ้อย ที่แรกอ่ะพี่อ้อยว่าจะซื้อมาให้ลูกค้าจดนะครับ วางไว้ด้านด้านนี้เนาะทุกคน ไปไปมามาพี่อ้อยได้จดเองนะครับ <laughs> ก็เป็นใช้แล้วก็สะดวกไปในตัวด้วยเนาะลูกค้าก็เลยยืน สั่งหรือก็โทรสั่งพี่อ้อยจะรับออเดอร์ไปเลยนะครับ ว้าว เครื่องบดในตำนาน
ทั้งหมดในตำนาน
ยังอยู่นะครับ อาทิตย์ตะกี้พี่อ้อยนำเครื่องบดใหม่มาตอนนี้เครื่องบดนั้นไปประจำการที่ ออฟฟิศนิวคอฟฟี่ชาแล้วครับเพื่อจะเตรียมการ เปิดรับสอนนะครับ ตรงนี้ก็จะใช้เป็นเครื่องบดในตำนานเหมือนเดิมนะครับ
เหมือนเดิมค่ะ วันนี้เหมือนนอนพอนะคะ ทำงานได้คล่องมาก ทั้งๆที่ที่จริงอ่ะ เมื่อคืนตื่นกลางดึกด้วย
ครับ
นะคะ
ถ้าคนนอนพอนี้ก็จะดีอย่างเนาะทำอะไรก็กระฉับกระเฉงนะครับ
ใช่ค่ะ
การพักผ่อนก็คือ ยาบำรุงร่างกายมนุษย์คนเราที่ดีมากนะครับ เพราะว่าคนเราได้ชาร์จแบต
กินกาแฟตัวเองค่ะ เลยก็เลยแบบ
ดีดเหรอ
รู้สึกกระปี้กระเป๋า <laughs>
แก้วนี้คือเมนูอะไรครับพี่อ้อย
คาปูชิโน่เย็นค่ะ
กลิ่นหอมมากเลย
หอมมาก
โอ้หอมจริงๆนะครับ กาแฟสด บดมาใหม่ๆเลย กลิ่นหอมหอมเลย เขียงมาแล้ว
มะนาว มะนาวแท้ ใครสนใจสั่งได้นะคะ ช่วงนี้มะนาวออกลูกดีมากหน้า
พี่อ้อยมีออนไลน์ด้วยใช่ไหม
หน้าฝน ใช่ค่ะ ใครต้องการทักมาเลยนะคะ
โอ้
ส่งจัดส่งให้เลย
ครับ โอ้ทุกคนดูแบบเปลือกเขาบางบางนะครับ น้องน้องเขาเปลือกบางมากเลย
เปลือกบางน้ำเยอะไม่มีเม็ดนะคะ คือถ้าได้ไปชงน้ำน่ะ คุ้ม คุ้มมากๆเลยค่ะ ลูกเดียวนี่คือชงได้สองแก้วเลยแหละ เพราะว่าน้องคุ้มจริงๆ
ใส่ยำก็น่าจะอร่อยเหมือนกันนะพี่อ้อยเนาะ
ใช่ค่ะ
ดูทรงเนาะใส่ยำใส่ส้มตำอย่างนี้เนาะ
ใช่ ถ้าใส่ส้มตำเนี่ยใส่ซีกเดียวค่ะ พอเลยไม่ต้อง ไม่ต้องทั้งลูก
เพราะว่าผมเห็นแล้วรูปพี่อ้อยส่งให้ดูมะนาวโหเยอะมากดกมากเลย
เพราะว่า น้ำเขาเยอะมากจริงๆ
เพราะว่า ช่วงนี้เป็นช่วงมะนาวหน้าฝนน้ำจะเยอะ
คือถ้าใส่ส้มตำไม่ระวังนี่คือมี มีเปรี้ยวจี๊ดนะคะ
ผมลองใส่กินกับก๋วยเตี๋ยวอร่อยอร่อยใส่นิดนึงถ้าใส่เยอะก็ เปรี้ยวขี้แตกอ่ะ <laughs> มี บริการจัดส่งจากทางร้านด้วยนะครับโหนนกระเป๋าสีเขียวๆตรงนู้นนะครับ ถ้าลูกค้าสั่งเยอะแก้วก็จะเป็นกระเป๋าสีส้มที่เป็นขนาดใหญ่ขึ้นนะครับ แล้วก็มี Delivery ของพี่ Shopee Food นะครับ ที่แอปส้มเราก็มีแล้วก็ถ้าใครอยากได้อุปกรณ์ต่างๆอย่างเช่นอย่างนี้หรือจะเป็นกระปุกอย่างนี้หรือจะเป็น อะไรอย่างนี้นะครับผมจะปักลิงก์ Shopee ไว้ที่ใต้ คลิปเลยนะครับสามารถกดสั่งซื้อที่นั่นได้เลยเพราะว่าพี่อ้อยสั่งซื้อจากที่นั่นเหมือนกันนะครับ <laughs> เป็นช่องทางที่พี่อ้อยสั่งซื้อเลย
เป็นเป็นช่องทางที่แบบว่าสะดวก
อ่าสะดวกง่ายสั่งง่าย
สะดวกมาก
พอพี่อ้อยก็จัดทางช่องทางนั้นเหมือนกันแล้วก็เอาพิกัดมาให้ทุกคนได้ แบ่งปันนะเนาะอุปกรณ์ดีๆนะครับ
มือไม้สั่นนะคะ เวลาออเดอร์เยอะๆ สั่นเหมือนกันนะ ไม่ใช่ไม่สั่น แต่ว่าสติต้องแบบสติเด้อสติเด้ออย่างนี้นะคะ
เมนู อย่างนี้นะครับ กาแฟสดเริ่มที่สี่สิบห้าหมวดสมูทตี้นี่เริ่มต้นที่ห้าสิบนะครับ แล้วก็เมนูเย็นต่างๆหมวดนมหมวดชาโซดานี้จะเริ่มต้นที่สามสิบห้านะครับแล้วก็มี ท็อปปิ้งหรือ on top ก็ได้นะครับเป็นโอริโอ ปีโป้ ช็อกโกแลตโรยผง ต่างๆนานาได้นะครับ โอ้ สีชาเขียวน่ากินมากๆเลยทุกคน อืม กับแก้ว COFFEECHACAFÉ โอ้แก้วนี้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ น่าจะเป็นหวานน้อยใช่ไหมครับพี่อ้อย
ใช่ค่ะหวานน้อย
หวานน้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อืมอันนี้เป็นด้านหลังแก้วนะครับ
เดี๋ยวก็มีโลโก้ใหม่ค่ะ
อะ
ไม่ไม่เดี๋ยวนานไปเดี๋ยวก็ได้เจอโลโก้ใหม่กันเรื่อยๆนะคะ
นึกว่าจะเร็วๆนี้
ไม่ไม่
จะได้ติดตามผลงานการออกแบบโลโก้ของพี่อ้อย
เดี๋ยวก็ได้มีโลโก้แม่เหลือเกือบลืมนะเนี่ยเกือบลืมนะเนี่ยชามะนาวเนี่ย
เกือบไม่เปรี้ยว ถ้าไม่ใส่มะนาวจะเป็นชาดำได้ไหมพี่อ้อย
ใช่ค่ะ
อ๋อ
เกือบลืมเลย
ครับ นี่นะครับ เบอร์โทรนี้ติดต่อพี่อ้อยได้เลยสอบถาม ทั้งหลักสูตรเรียน คอร์สเรียนได้เลยนะครับ Facebook Fanpage ได้นะครับ ชงแบบรัวๆไปเลย โอ้ชอบแก้วนี้จังเลย ทุกออเดอร์นี้จะมีเมนูที่เป็นโดดเด่นจากเพื่อนนะครับ จะมีอยู่แก้วหนึ่ง <laughs> นั่นก็คือแก้วนี้ สีต่างจากเพื่อนในชามะนาว พระเอกของงานนั่นนี่พี่อ้อย
พระเอกของงานเลย
สี
เป็นนางเอกค่ะ
สีต่างจากเพื่อนเลย
เป็นนางเอกที่หล่อที่ล้อมรอบด้วยพระเอก
ครับ โอ้โห ทั้งหมดกี่แก้วครับพี่อ้อย
แปดค่ะเดี๋ยวดูก่อนนะว่าครบไหม
ครับ ใช้เวลาไม่นานนะครับ
ใช่ค่ะ
สักพักหนึ่งแป๊บหนึ่งนี่แหละ
ถ้าเป็นเย็นหมดคือคือแป๊บเดียว
ถึงเย็น
ชงสนุกเลยค่ะถ้าว่าเย็นหมด
นี่พระเอกของงานอีกหนึ่งแก้ว
พระเอกของงานอีกแล้ว
คาปูชิโน่ โอ้เรียงเรียงเลยนะ เต็มชั้นเต็มบาร์ไปเลย
ภูมิใจอะเวลาที่ลูกค้าได้กินของอร่อยนี่สุดยอดเลย
ได้แล้วครับ
เป็นสองร้อยเก้าสิบจ้าสองร้อยเก้าสิบบาทค่ะ ขอบคุณค่ะ บิน ขอบคุณค่ะ โอ้ยน่ากิน
ลาเต้
ลาเต้เนาะมาเมมาเมมะพร้าวนมเนาะ
ลองดูซิ
ได้เลย รถหลงทางบ่นี่ ก็เพิ่งสังเกตนะคะว่าพักหลังๆนี่ไม่ค่อยมีรถหลงมาซอยนี้นะคะแต่ก่อนนี่มีแทบทุกวัน
มีเยอะเลย
แสดงว่าทำป้ายใหม่แล้วเนี่ยเลย แล้วก็รถหกล้อสิบล้อนี่คือหลงมา หลงมาตลอดต้องได้บอกทางตลอดนะคะ
เพราะว่าเขาจะคิดว่าทางนี้ไปศรีธาตุไปอุดร
เพราะว่า ใช่ค่ะท่าคันโทไปอุดร
ใช่ครับ
ตอนนั้นว่ามันเป็นตำรวจจราจรบอกทาง <laughs>
<laughs> จนพี่อ้อยได้ไปแจ้ง ในกลุ่มมั้งเนาะว่าซอยนี้ทางมาตรงนี้ติดป้ายให้หน่อย <laughs> เพราะว่า
ทำป้ายให้หน่อยค่ะ
เห็นใจรถพ่วงเขาคันยาวๆต้องหลงเข้ามา
เออ
แล้วกลับรถยากด้วยนะครับ เพราะว่าเป็นซอยในหมู่บ้าน
กลับรถยาก
เมนูนี้พี่เขาสั่งเป็นเมนูอะไรครับพี่อ้อย
อเมริกาโน่
โน่ยาวเลยเนาะ
กาแฟมะพร้าวค่ะ
<laughs> อ๋อ อเมริกาโน่มะพร้าว
ใช่
นี่ อันนี้น้ำมะพร้าวเหรอพี่อ้อย
กาแฟ มะพร้าวนมสด
อ๋อ โห ฟังดูน่ากินเนาะเมนูนี้นะ พี่เขาจ่ายตังค์มาแล้ว ไปส่งก่อนแล้วจะกลับมานะครับ อันนี้พี่อ้อยราด น้ำมะพร้าวแล้วก็นมลงไปก่อนนะครับ แยกชั้นได้ด้วยเหรอครับ
แยกได้ค่ะ
อืม คล้ายๆเมนูนั้นเนาะ ลาเต้ไหมพี่อ้อย
ใช่
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่
ลาเต้แยกชั้น อืม มะพร้าวด้วย
เสร็จแล้วเราก็ใส่น้ำแข็ง ลงตรงนิดนึงเพื่อที่จะได้วางมะพร้าวสวยๆนะคะ
ครับ มีเนื้อมะพร้าวเข้ามาด้วย
เนื้อ มะพร้าว
on top ด้วยเนื้อมะพร้าวอะไรครับเนี่ยพี่อ้อย
เนื้อมะพร้าวน้ำหอมค่ะ
โอ้ อืม
อร่อยมาก
ครับ โอ
อ่า
้
ไปเลย
น่ากินนะเนี่ยพี่อ้อย
คอฟฟี่ลาเต้มะพร้าวนะคะ
อืม
อ่า
ผมเผลอเกินน้ำลายไปแล้ว <laughs> สามรอบ เผลอเกินน้ำลายบ่อยเลยเมนูนี้ น่ากินมาก แก้วนี้พี่อ้อย หกสิบบาทนะครับ
ใช่ค่ะ
รอลูกค้ามารับ
จะแช่รอลูกค้านะคะ
ลูกค้าถือแก้วนี่มีร้องตะโกนอ่ะ โอ้
น่ากินมาก
น่ากินมาก
หอมจะหอมกาแฟแล้วก็หอมมะพร้าว
ครับ
ไปในเวลาเดียวกัน
เวลากินนี่ต้องคนไหมพี่อ้อย
คนก่อนดื่มนะคะ
อ๋อ
ทุกครั้งที่แยกชั้นแนะนำให้คนก่อนดื่มนะคะ ทั้งเมนูกาแฟเมนูมัทฉะหรือว่าเมนูอะไรก็ตามที่ชาเขียวนมสดชาไทยนมสดอะไรอย่างนี้นะคะ ถ้าดูชั้นล่างหมดนี่คือเหลือชั้นบนนี่คือร้องหยีเลยนะ
ไม่อร่อยเลย
เฟื่อนเลยค่ะ ทั้งเฟื่อนทั้งขมเลยแหละ
ต้องคนก่อนนะครับ
ต้องคนก่อนดื่ม
เมนูแยกชั้นโอ้ลูกค้าเอาแก้วมาใส่เองด้วย กินได้ถึงเย็นเลยนะครับ โอ้กลิ่นหอมมากเลยทุกคน
หอมมาก
กลิ่นหอมหอม
ชึบเรียบร้อย ขอบคุณค่ะ